นี่ก็อยู่กับเซิร์ฟมินิเกม Bedwars ในเซิร์ฟเวอร์ของ Lightboss นะครับ โอเค ก็อยากจะบอกว่าตอนนี้เกมก็กลับมาแล้วและเกมก็เพิ่มขึ้น ผมอาจจะมา cast เกม และระยะการ cast เกมผมจะ cast ทุกวันเสาร์อาทิตย์ หรือถ้าวันอื่นว่างอาจจะ cast ด้วยนะ คนที่ เห็นคลิปนี้ ก็ช่วยกดไลค์และกด subscribe ส่วนใครที่ยังไม่เห็นก็เปิดนะ จะได้เห็น โอเค ก็รอเวลาเกมที่เขาจะให้เริ่มนะ ตอนนี้ก็นานหน่อย ยังไม่มีเกมไหนเปิดให้เล่น อ่ะนั่น โอเคเข้า เซิร์ฟของไชน่า คืออะไรเราก็ไม่รู้ เราอยู่สีม่วง จะเริ่มอะไรอีก สี่สิบหกวิ โอเค ไป ไปไป อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟในโทรศัพท์ ใครที่อยากเล่นเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมี อันนี้จะมีต่อ part สองเพราะว่า ผมคงจะถ่ายได้ไม่นานหรอก โอเค เริ่มเกมได้ โอเค เอาสี รู้สึกว่าจะสีม่วงเหรอ ใช่ไหม เดี๋ยวเราอยู่คนเดียวอ่ะ เฮ้ยฐานเดียวเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดอะ เดอะเฮฮะ ก็ นิดหน่อยไม่เป็นไรเอา เอ บี ซี คืออันนี้คือแบบเซิร์ฟเขาทำดีมากนะแบบ ต้องยอมรับเขาทำได้เหมือน เหมือนมากเหมือนเหมือนอยู่ก็เหมือนใช้ได้ เหมือนใช้ได้นะครับ รอแป๊บนึง <coughs> ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายครับขออนุญาต ไอแป๊บหนึ่ง ไม่สบายจริงๆ กระทิงมันก็เลยแดง ประมาณนี้แหละก็คุมไป คุมตามภาษาเกมนะครับนะ ไม่ต้องอะไรมากแค่คุมให้มันปิดมิดชิด ถามว่าทำไมต้องทุบบล็อกออก ก็ให้มันแข็งขึ้น นะเอ้ยไม่เอาต่อต่อ เท่าไหร่หน่อยก็ขออภัย มาณที่นี้ด้วย โอ้โห อันนี้แหลกจริง โอเคมีคนให้เสื้อมาผมครับ เพื่อใจดีมากสำหรับผมโอเค สามารถทำได้โอเคโอเค อาจจะปิดไว้เอ้ยเดี๋ยวออกมาได้ออกก่อนออกก่อนน่าไม่อยากตกด้วยแหละ เซิร์ฟนี้ บางทีก็มีบั๊กนะเราผมเลยจะบั๊กโม่ ก็ เจอได้เมื่อวานเมื่อวานก็ไป คือแบบหาทางที่ทำให้แบบให้กลับมาให้ได้อะ ทำนานมาก เพราะฉะนั้น กับการลงทุนของผม ทุกคนต้องกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจนะ ก็ผมอุตส่าห์ทำให้ขนาดนี้แล้ว ไม่เห็นใจผมเอง มันจะเกินไปแล้ว จะตรงกันนะครับทุกคน อย่าลืมอย่าลืม โอเค ใช้ได้เกมแหลกโคตรโอเค แบบก็เรียกอะไรเกมบั๊กเหรอ เพราะว่าแบบถ้าแบบชักช้าแบบ ไม่ค่อยเลื่อนอย่างเงี้ยมันจะนานนะเพราะฉะนั้น กด กดกดจิ้มรัวๆไปเลย โอเคไม่ไม่ต้องกลัว ขอให้บล็อกเรามีเยอะแล้วเราก็พอแล้ว โอเคปะออกแค่นั้นเลย เฮ้ยเฮ้ย คือเกมมันบั๊กอย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา ให้เวลามันบั๊ก อยากให้เวลา นะ เฮ้ โอเคใช้ได้เรื่องเลย มันเกินมาแล้วเว้ย นะครับมันบั๊กว่ะ ดูดิ ถ้าเราจะเตียงบั๊กอะ โอเคงั้นถ้าเรา ทำอะไรไม่ได้ เราต้องเจอสไตล์ บั๊ก มันมันเปิดได้แล้วเราไม่รู้ว่ามันเปิดตรงไหนเว้ย มันไม่อย่างนี้มันฮิวมี โอเค เออ กูตาย กูตายก็เหมือนเดิม ว่าเดี๋ยวผมก็จะแก้ไขให้ <coughs> แต่ว่าวันนี้ อาจจะมีต่อตอนบ่ายนะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนี้ต่อไป วันนี้ก็ อะไรวะเนี่ย